สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะซูเปอร์ฮีโร่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขนะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่า รู้จักแค่สิ่งนี้ เงินเข้าง่ายชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาลนะคะ รู้จักแค่สิ่งนี้เนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ มาคุยกันง่ายๆนะคะของเวลา เย็นๆที่ประเทศอังกฤษแล้วก็ วันหยุดของมิมี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูตัวเองก่อน ขออนุญาตดูตัวเองก่อนนะคะ เป็นไงบ้าง
เวลา เย็นๆที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็
ก็มาคุยกันนะคะ
วันหยุด
มาคุยกัน
ของมิมี่ด้วยนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาต
สบายสบาย มาคุยกันสบายสบาย มารู้จักอะไร อะไรสิ่งนั้นนั่นคืออะไรที่ มันทำให้เงินเข้าง่ายๆ และชีวิตเปลี่ยนไป Love you เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ขอ แชร์ตัวเองออกไปก่อนนะจ๊ะ ท่านมหาเศรษฐี ไม่รู้ว่าแสงเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามิมี่ใช้แสง จากธรรมชาติ ช่วยก็เลย น่าจะโอเคอยู่นะคะ ขอหัวใจด้วยนะคะรัวๆ จะได้เงินเข้าง่ายๆ
ช่วยก็เลย
<laughs> โอเค สิ่งนี้เนี่ยนะคะทำได้ทุกคนทำได้ทุกคนและก็มีในทุกคนนะคะ สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่าอยากจะ แชร์กับพวกเรา นะคะก็คือ ตัวเราเอง นะคะเพราะมิมี่เชื่อว่านะคะทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า ในตัวของเรามี ความศักดิ์สิทธิ์อยู่มีพลังบางอย่างอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราสมควรที่จะต้องรู้ก่อนเนี่ยนะคะ สิ่งแรกเลยสำหรับตัวมิมี่นะคะก็คือ ตัวเอง ก็คือภายในของตัวเองนะคะวันนี้เนี่ยมิมี่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วจะมาแชร์ถึง เกี่ยวกับนะคะความรู้สึก นะคะที่มิมี่อยากจะแชร์เนี่ยนะคะเพราะว่ามันทำให้ มิมี่เนี่ยนะคะได้ผลลัพธ์ เข้ามาในชีวิตมันทำให้มิมี่ได้ ใช้ชีวิตเนี่ยนะคะได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม ที่มาเนี่ยนะคะ มาแชร์ไม่ได้มาสอนมาช่วยนะคะเพิ่มพลังให้กับตัวเองสิ่งแรกคือมาเพิ่มพลังให้กับตัวเองก่อนถ้าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากจะเพิ่มพลังตัวเองอยากจะปลุกพลังตัวเองอยากจะ กลับเข้ามา ปลุกเอา ความสุขอยากจะเข้ามา เพิ่มเงินให้เข้ามาแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องนะคะโดยที่ไม่ต้องแบบว่าต้องวิ่งไล่วิ่งตามวิ่ง แบกรับ ความรู้สึกนะคะเหมือนแต่ก่อนซึ่งมิมี่เคยเป็นแบบนี้นะคะก็เลยอยากจะ ให้พวกเราเนี่ยนะคะกลับเข้ามา รู้จักตัวเอง สิ่งที่มิมี่ใช้รู้จักตัวเองนะคะก็คือ การอยู่กับตัวเองบ่อยๆอยู่กับ ความเงียบบ่อยๆ นะคะแล้ว การอยู่ความเงียบเนี่ยนะคะ เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินนานแล้วแหละใช่ไหมคะว่ามิมี่ใช้อยู่กับลมหายใจ บ่อยๆก็ ฝึก สมาธิก็หลายรูปแบบนะคะแต่ชอบที่ว่า สมาธิลมหายใจเพราะว่ามันไปทุกที่นะคะทำอะไรก็ ทำได้ง่าย ทำงานนะคะทำงาน มันก็ทำให้ กลับเข้ามาไวแต่มันจะไวหรือช้านะคะมิมี่ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่ามันต้องใช้การฝึก ที่จะอยู่กับลมหายใจบ่อยๆบ่อยๆ นะคะนี่ก็คือสิ่งที่ มัน เกิดผลกับตัวเองนะคะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับความรู้สึกเนี่ยนะคะ ความรู้สึกเนี่ย ที่มิมี่ได้จาก งานร้านนวดของตัวเองนะคะซึ่งแต่ก่อนนี้บอกเลยนะว่า วิ่งไล่วิ่งตามเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตนะคะตอนนั้นเนี่ยทำไมชีวิตมัน รู้สึกว่ามันยากนะคะทำไมมันยากทำไมมัน ต้องใช้พลังเยอะต้องใช้ แรงใจต้องใช้แบบว่าต้องทำหลายอย่างอ่ะกว่าที่มันจะมีลูกค้าเข้ามากว่าที่มันจะมีความสุขกว่าที่ชีวิตมันจะเข้าที่เข้าทางนะคะแต่ว่าถ้าว่าไปแล้วทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นดีเสมอแล้วมันถึงทำให้ได้เรียนรู้และก็ตระหนักรู้ได้วันนี้นะคะ ว่า ถ้า นะคะ จับความรู้สึกได้เนี่ย มันจะไปนะคะสอดคล้องกับกฏแรงดึงดูดแล้วไปสอดคล้องกับการที่ เราสั่นสะเทือนอะไรออกไปนะคะ แล้วมันจะ ทำให้เรา ได้รับ คลื่นของพลังงานที่เราสั่นออกไปด้วยนี่ก็คือสิ่งที่มิมี่ชอบมากในการที่จะ ใช้ความรู้สึกนั้นนะคะมา ประยุกต์ใช้ในการใช้ชีวิตซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะคะ ไม่ได้รู้นะว่าความรู้สึกเนี่ยมันจะบอกอะไรได้หลายอย่าง ไม่ได้บอกเฉพาะว่าเราสุขเราทุกข์นะคะแต่ ความรู้สึกเนี่ย มันดันมาให้ผลกับงานของตัวเองนะคะซึ่งบางวันเนี่ยนะคะมิมี่ก็ไม่ได้ โพสต์นะคะหรือว่าทำอะไรเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับที่จะดึงดูดลูกค้านะคะจะให้ลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะคะแต่ สังเกตแล้วหลักๆที่มิมี่ทำก็คือมิมี่จะส่ง นะคะความรู้สึกที่มัน มีความสุข สนุกเบิกบานความเบาสบายออกไป นะคะตั้งแต่เริ่มเช้าขึ้นมาเลยตั้งแต่ตื่นขึ้นมานี่มันก็เลยทำให้มิมี่ นะคะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะรู้สึกว่าทำให้ตัวเองนั้นเนี่ยนะคะ มันลูกค้าเข้ามา ง่ายนะลูกค้าเข้ามาง่ายแล้วทีนี้มันก็ทำงานสนุกมันกลายเป็นว่าแค่กลับนะคะแค่กลับมา ฝึก ทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนมีความสุข เป็นคนที่ อยู่ใน คลื่นพลังงานของความสุขความสนุกเบิกบานเนี่ย แค่ตรงจุดนี้เนี่ยนะคะมันก็ทำให้มิมี่รู้สึกว่า มีอะไร ที่ดีๆ ชีวิตที่ปรารถนาเนี่ยนะคะมันก็เกิดขึ้น นะคะมันก็เกิดขึ้น แล้ว ทำไม เราถึงจะทำชีวิตที่มันง่ายๆเนี่ย ให้มันยากล่ะใช่ไหมคะเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ย มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะคะแต่มิมี่ก็เชื่ออีกนั่นแหละนะคะว่าก่อนๆเนี่ยนะก่อนหน้านี้มันก็ธรรมดาที่มันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน มันถึงนะคะจะฟอร์มตัว มาเป็นอัตโนมัติ เราจะกลายเป็นคนอารมณ์ดีได้แบบ ภายในวันเดียว2วันหรือ3วันหรือว่าวันอาทิตย์เป็น อาทิตย์เดียวเนี่ยเราจะทำได้ไหมนะคะถ้าบางคนเขาฝึกฝนมาเยอะนะคะมิมี่ก็เชื่อว่าเขาก็คงทำได้แต่ กว่าที่มิมี่จะเปลี่ยนนะคะเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนคิดบวกเป็นคน เห็น สิ่ง ที่อยู่ตรงหน้าถ้าสมมุติมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้เลย ได้เลยไหมนะคะก็บอกเลยว่าก็ต้องใช้เวลานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มิมี่อยากจะแชร์นะคะคือแต่ก่อนเนี่ยนะคะกว่าที่มิมี่จะ เป็นคนอารมณ์ดีเป็นคน สนุกเบิกบานได้ณทุกวันนี้เนี่ยนะคะ ใช้เวลา ประมาณกี่ปีที่มีสโลแกน ให้กับตัวเองว่า อะไรนะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งที่มีสโลแกนให้กับตัวเองว่า ยิ้มโอเคยิ้มหัวเราะเต้นรำสามคำจำง่ายๆไผเฮ็ดได้ผู้นั้นสิมีแต่ความสุขนะคะ กลับไปภาษาศรีสะเกษบ้านเรานะคะ มิมี่เริ่มฝึกตรงนี้นะคะตั้งแต่กี่ปีมาแล้ว5 ปี 6 ปีไหมนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ เริ่มฝึกตัวเองมาทุกวันทุกวันนะคะทั้งฝึกทั้งเขียนแล้ว มิมี่ก็อยากจะแชร์อีกอย่างนึงนะคะ5ประโยคที่มิมี่ใช้ฝึกตัวเองมาพูดกับตัวเองมาแล้วเพิ่มไปอีกประโยคหนึ่งด้วยนะคะนั่นก็คือประโยคที่ว่า ประโยคแรกนะคะฉันคือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ 2ฉันคิดบวกได้ทุกอย่างเลย 3ฉันยิ้มให้กับตัวเองและคนรอบข้าง 4ฉัน มีความสุข ตลอดไป 5ก็คือฉันเป็นคนโชคดีตลอดกาลแล้วประโยคที่6ก็คือ ฉันยิ้มให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ฉันคิดบวกได้ทุกอย่างเลยนะคะนี่ก็คือ6ประโยค6ประโยคที่พูดนะตอนนั้นบอกไว้เลยนะครับแค่ประโยคแรกเนี่ย ก็สะกิดอยู่ในใจแล้วนะว่าฉันคือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะคะก็กลัวอยู่เหมือนกันแต่ก็ลองพูดไป โดยที่ข้างใน เขาก็ โต้แย้งเหมือนกันแต่ก็พูดไปแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเยอะนะคะก็พูดไปบ่อยๆจนณวันหนึ่ง ก็ ไม่ได้มีความรู้สึกกับประโยคนั้นแล้วก็กลายมาเป็น ทีนี้ก็กลายมาเป็นการสร้าง ให้ตัวเองเป็นคนอารมณ์ดีตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะคะก็ร้องเพลงแล้วจะเป็นเพลงอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวเองเบาสบายมิมี่ก็จะร้องนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ประโยคที่พูดก็คือฉันเป็นคนอารมณ์ดีฉันเป็นคนมีความสุข ฉันสนุก เบิกบานใจ ไปไหนก็ปลอดภัย เพราะฉันเป็นคนอารมณ์ดีฉันเป็นคนมีความสุขนะคะกว่าจะใช้ความรู้สึกเนี่ยมานะคะมาประกอบกับการ ทำงานกับร้านนวดเนี่ยนะคะ ใช้เวลานะคะใช้เวลาแต่ ว่าไปแล้วก็ คุ้มนะคะคุ้มในการที่จะฝึกฝนตัวเองคุ้มในการที่จะกลับเข้ามา รู้คนข้างในรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นคนแบบไหนนะคะเป็นคน ที่ อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนนี่ก็คือรู้จักตัวเองแล้วกว่าที่จะเอา ตัวเองเข้ามาอยู่ในนะคะเส้นทางของการฝึกฝนของการเปลี่ยนชีวิตตัวเองณตอนนี้เนี่ยนะคะแน่นอนแหละต้องใช้เวลานะคะมิมี่ก็ ขอนะคะเป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ แบบว่า อยากจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปนะคะ แนะนำให้นะคะ กลับมาดูความรู้สึกของตัวเองกลับเข้ามา เปลี่ยน ตัวเองให้เป็นคนอารมณ์ดีก่อนยิ้มให้มันง่ายๆนะคะ เข้าอยู่ในสภาวะของความเบิกบานใจของความเบาสบายผ่อนคลาย ให้ได้ทุกๆวันทำบ่อยๆจนมันเกิดขึ้นอัตโนมัตินะคะแล้ว มิมี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็จะได้รับในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะเหมือนที่มิมี่ได้รู้สึกสภาวะนั้นเข้ามากับตัวเอง ความรู้สึกนะ ถ้าบวกกับสตินะคะจะเป็นเข็มทิศ ในชีวิต ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เป็นอย่างดีนี่ก็คือสิ่งที่มิมี่ได้มานะคะก็เลยอยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆทุกคนให้เพื่อนๆสังเกตแบบนี้นะคะถ้าสมมุติว่าวัน เริ่มวันเนี่ยนะคะรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีเนี่ย เราอยากจะทำอะไรไหมมันจะมีกระจิตกระใจไป ทำอย่างอื่นไหมนะคะให้สังเกตง่ายๆแบบนั้นแหละนะคะนี่ก็คือสิ่งที่มิมี่สังเกตมากับตัวเองมิมี่อาจจะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ ชอบนะคะชอบที่จะเอาความรู้เอาสิ่งที่ ได้รู้มาได้เรียนมาเนี่ยมาฝึกฝนเพราะว่านะคะ โค้ชครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็บอกว่านะคะอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ท่านสอนมาแต่ให้ใช้ปัญญาของเรานะคะเอาไปลงมือทำดูก่อนว่า เราได้ผลอย่างที่ท่านทำหรือเปล่า นะคะนี่ก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ ทำให้มิมี่เนี่ยนะคะรู้จักตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้า เรามี ความรู้เยอะแยะมากมายนะคะแต่ไม่ลองเอามาลงมือทำไม่ลองเอามาปรับใช้ในชีวิตเนี่ยเราก็จะ ไม่ได้ผล กลับเข้ามา เราก็จะไม่มีชีวิตที่ ดีขึ้น นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่มัน ง่ายมากนะคะ สำหรับ การที่จะ เปลี่ยนชีวิตของเรา แค่รู้สิ่งนี้นะคะรู้ตัวเอง รู้ ความรู้สึก บวกกับสติ มันจะเป็นเข็มทิศในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรามันจะทำให้นะคะ ชีวิตของเรานั้นไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการนี่คือสิ่งที่มิมี่ใช้มากับตัวเองนะคะเริ่มต้นวันด้วยการไหว้พระสวดมนต์อยู่ในสภาวะของ ความที่เบาสบาย แล้ว สิ่งที่เราปรารถนาแม้แต่สิ่งที่ไม่ปรารถนานะคะแน่นอนมันเป็นสิ่งดีใช่ไหมเพราะว่า เราส่งออกพลังงานที่เป็นความสุขพลังงานดีๆออกไป แม้แต่สิ่งดีๆที่เราไม่ปรารถนามันก็จะเกิดขึ้น นะคะก็อยากจะให้ลองเอาไปทำดูนะคะแค่กลับมา อยู่กับตัวเอง ฝึกให้ตัวเองเป็นคนอารมณ์ดีมีความสุข สนุกเบิกบานทำบ่อยๆอยู่กับสติ ฝึกสมาธิบ้าง5นาที10นาทีอยู่กับลมหายใจ เอาแบบไหนก็ได้ที่ตัวเองนั้นนะคะรู้สึกเบาสมาธิมีเยอะแยะมากมาย นะคะเอาที่มันถูก จริตของเรา แล้ว ชีวิตมันก็จะง่ายขึ้น นะคะการเพิ่มความสุขเนี่ย มันทำให้มิมี่เก็ตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าเห็นโค้ชครูท่านอื่นๆเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าให้ออกไปมีความสุขนะแล้วเงินจะเข้าให้ออกไปมีความสุขนะสิ่งดีๆมันจะเข้ามาให้ออกไปมีความสุขนะจะได้สิ่งโน้นสิ่งนี้แต่ก่อนนะคะก็ไม่เก็ตเหมือนตอนนี้นะคะพอ เริ่ม ทำได้นะคะ ดูจากไม่ได้ทำอะไร มากมายเลยเหมือนแต่ก่อนแต่ดัน เงินเข้าง่าย ลูกค้า ใหม่เข้ามาแบบต่อเนื่องแล้วก็ ลูกค้าเก่าก็กลับมาใช้บริการซ้ำได้รับการบอกต่อได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล จาก ลูกค้าจากจักรวาลจาก มหาปัญญา นะคะแล้วสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็อยู่ในตัวเรานะคะ จง เชื่อว่านะมิมี่เชื่อกับตัวเองนะคะว่าถ้าเรานั้นเนี่ย เชื่อว่าเรา มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเราสามารถที่จะสร้างชีวิตของเราให้มันเกิดขึ้นได้แบบง่ายๆมันก็จะเกิดขึ้นนะคะตามความเชื่อของเรา <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะให้มันดูง่ายมากกว่านี้แล้วแหละก็ต้องนะคะลองลงมือทำดู แล้ว ก็จะเหมือนคอนเทนต์นี้ รู้แค่ตัวเรา เงินจะเข้าแบบง่ายๆแล้วชีวิตก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล นะคะ Love you ทุกคน ลองเอาไปฝึกดูนะคะแล้วถ้าได้ผลยังไงก็ส่งข่าวกันมาบ้างนะคะมหาเศรษฐีทุกท่าน Love you.